Variety Show.
ก็จะฝากตำราแล้ว
เพราะมากเลยค่ะ ชอบค่ะ
ก่อนที่เราจะไปไหว้เทพราหูกัน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งขอขอเชิญนะแบบแฟนรายการของน้ำเตยด้วยนะ
ค่ะ
ว่าทุกคืนวันพุธ ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่มเนี่ยที่บ้านกลางเมืองลาดพร้าวอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าวยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าติดถนนใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ
มีจัดพิธีนิมนต์พระมาเก้ารูปทุกวันพุธกลางคืน
อื
พระก็จะมาสวดมนต์แล้วก็ทำบุญด้วยกัน
ม ค่ะ
มาเขียนแผ่นทองร่วมบุญร่วมสร้างอะไรก็ได้หรือมีเหรียญเทพราหูก็สามารถที่จะบูชาทำบุญได้ที่ บ้านกลางเมืองลาดพร้าวสถาบันพยากรศาสตร์ชั่วคราวตรงนั้นนะนะ
ได้ค่ะ
ที่บอกแล้วเนี่ยทีนี้อาจารย์เนี่ยรู้ว่าราหูนี่มีฤทธิ์ถึงกษัตริย์เขมรพระเจ้าชัยวรมันสร้างแหวนเทพราหูไว้ให้กษัตริย์อำมาตย์หรือแม้กระทั่งนางอันเป็นที่รักนะหรือนางอัปสรเนี่ยปรากฏอาจารย์ก็สร้างแหวนเทพพระราหูเนี่ยไว้ประจำตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทีนี้บอกตรงๆบอกตรงๆเลยว่าสร้างครั้งแรกเนี่ยสร้างพันวงนะแล้วก็ให้เข้าไปซักเอาเนื้อชนวนที่เหลือจากการหล่อพระที่สร้างพระสร้างพระกิ่งเนี่ยเอาไปสร้างปรากฏว่า
ค่ะ
เขาให้บูชาคือร้านอู่ทองเนี่ยให้บูที่อยู่ตรงร้านบงรับตรงตรงบางลำพูเนี่ยเดี๋ยววันไหนไปเยี่ยมชมร้านเขานะเขามีของสวยๆนั่นเลยนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เขาให้เช่าบูชาไปหมดเลยโดยที่แทบไม่จะมีแทบไม่มีกำไรตอนนั้นให้เช่าวงละพันบาทวงละพันบาทต่อมาอาจารย์ก็เห็นว่า ทำแหวนราหูทรงครุฑเนี่ยเป็นของเขมร
อืม
เปลี่ยนทำของไทยดีกว่าให้มีราหูสีหน้าเขมรเขามีสองหน้า
ค่ะ
แล้วก็มีครุฑมีหน้าเป็นของเรา
อ่าค่ะ
ปรากฏว่าทำเสร็จก็เกิดความโลภบอกยอมรับนะเอถ้าให้เช่าวงละ สามพัน ก็มีกำไรถึงวงละพันกว่าบาท เอางี้แล้วกัน
อืม
ลงทุนสร้างเลย ลงทุนสร้างหมื่นวงเพื่อเสกตอนราหูย้ายอ่ะแต่ในระหว่างที่เราสร้างไปแล้วเอาลงเอาชนวนหล่อพระใส่ไปแล้วเอาทองคำเงินใส่ไปแล้วเราฝัน มึงจะสร้างกูขายหากินหรือกูเป็นครูบาอาจารย์ที่มึงเคารพบูชาอยู่ไม่ใช่หรือ หยุดเลยวันรุ่นบอกพี่ชาติเจ้าของร้านอู่ทองผมยกให้พี่หมดเลยว่ะผมไม่เอาแล้วเออผมถือว่าผมทำบุญ นี่เล่าความจริงฟังผมขอพี่ชาติสักสองร้อยวงไว้แจกให้คนรักชอบใครชอบพอกันได้ไหมได้ ก็จึงเป็นที่มาของแหวนราหูทรงครุฑที่นิ้ว
ค่ะ
และแหวนราหูทรงครุฑเนื้อนวโลหะที่มีทองคำเงินและก็เนื้อหล่อพระกิ่งเนี่ย
ค่ะ
อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครใส่ไว้ราหูก็กินทุกทิศเนี่ยกินแก้วแหวนเงินทองพระอาทิตย์พระจันทร์ยังแพ้ราหูอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
พระอาทิตย์คือทองคำจันทร์คือเงินตราพระใครมีไว้จะร่ำรวยมีเดชมีอำนาจเมื่อเจอ น้ำเตยก็ดีเลยจะได้มอบให้แต่ว่าอย่ามาขออาจารย์อีกแล้วนะหมายถึงคนอื่นๆนะเพราะว่าต้องไปที่ร้านอู่ทองตรงบางลำพูเขาให้เช่าบูชาวงละ
อ่าค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อาจารย์ไม่มีอาจารย์ไม่ได้คิดขายเพราะว่าฝันว่าราหูแม่บอกว่าอย่าขายกินเพราะเป็นครูบาอาจารย์ตัว นั้นก็ขอมอบแหวนนี้ไว้คุ้มครองขอให้ร่ำรวยมีโชคลาภนะจากนี้เป็นต้นไปแหวนนี้อยู่ที่นิ้วน้ำเตยจะไปแห่งหนตำบลใดแคล้วคลาดปลอดภัยเงินทองไหลมาเทมาและชาติติเพียง
อืม สาธุขอบพระคุณค่ะ
เอ๊ะลองใส่ที่ใส่ได้ไหมเนี่ย
นี่ค่ะ
อ้าวอ้าวทำรายการทุกครั้งแฟนรายการเห็นก็ขอให้โชคดีไปด้วยนะ
ค่ะ
อันเนี้ยปะทุง
เย้ขอบคุณค่ะ
ช่วงไอน์สไตล์
คุณผู้ชมคะหลังจากที่หนำเตยนะคะ ร่วมงานกับอาจารย์ลักษณ์นะคะก็คือการก่อสร้างพระราหูทรงครุฑแล้วนะคะที่นี้ก็ต้องมีแผ่นทองนะคะ อันนี้เป็นแผ่นทองแดงนะคะให้สำหรับเขียนชื่อและนามสกุลของเรานะคะ เพราะว่าเขาจะนำแผ่นนี้ค่ะ ไปหล่อเป็นพระราหูทรงครุฑที่จะไว้ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดี๋ยวลำเตยก็เขียนชื่อนามสกุลก่อนเลยดีกว่า เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวลำเตยก็เอาไปหย่อนในตู้นะคะ คุณผู้ชมคะที่หนำเตยหยอดแผ่นทองแดงเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเพื่อสร้างเทพพระราหูทรงครุฑองค์แบบนี้นะคะ แต่ว่าอาจารย์ลักษณ์ค่ะจะสร้างในอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ คือนครสวรรค์ เอาละค่ะ วันนี้เวลาของรายการ The Variety Show หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนำเตยอยู่ บริเวณพิพิธภัณฑ์เด็กหลังสวนจตุจักรกรุงเทพนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะตอนที่เห็นเตยยืนอยู่เนี่ยคือน้ำประมาณครึ่งเข่าแล้ว ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาบอกว่ามันจะลึกลงมาอีกนะคะ วิกฤตครั้งนี้นะคะ บางคนเนี่ยก็สนุกสนานกับวิกฤตเพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยก็เล่นน้ำได้ แต่ในขณะที่บางคนผู้ใหญ่อย่างเราๆนี่อาจจะไม่ค่อยสนุกกับภาวะนี้เท่าไหร่นะคะเอาเป็นว่ารายการ The Variety Show รวมถึงทีมงานทุกท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ
เหมือนดังสิ้นแรง อ่อนล้าและทุกข์ใจ ดังเปลวเทียนต้องลมหวั่นไหว ยังไม่สายไป รวบรวมหัวใจ และล้อมเป็นหนึ่งเดียวดังปราการมั่นคงปลอดภัย ไปด้วยกัน
เจ็บครั้งนี้ ยกเป็นครู บอกให้รู้ว่าน้ำกับเรานั้น ต้องอยู่เคียงช่วยกันไป ต้องใส่ใจดูแล
น้ำมาแล้วไป แต่น้ำใจอย่าขาดกัน ดังเยื่อใยที่โยงผูกพัน ยังยืน ชีวิตต้องเดินหน้า อย่าท้อสู้ต่อไป ตั้งใจกายให้ยืนหยัดไว้ แล้วก้าวไป ด้วยกัน น้ำมาแล้วไป แต่น้ำใจอย่าขาดกัน ดังเยื่อใยที่โยงผูกพัน ยังยืน ชีวิตต้องเดินหน้า อย่าท้อสู้ต่อไป ตั้งใจกายให้ยืนหยัดไว้ แล้วก้าวไป ด้วยกัน
แล้วก็มีดอกไม้สวยๆนะคะมอบ้ให้อาจารย์ค่ะ
โอ ขอบคุณมากขอให้หนูงามเหมือนดอกไม้นี้ตลอดกาลตลอดไปคือ ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้พลาสติกแต่งดงามคืองามไม่มีเสื่อมคลายตลอดกาลตลอดไปได้เถิด
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ